สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ ดร.วรินทร์ ภูศรี อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ไปประกวดแล้วก็ได้รางวัลมา แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็น งานที่ค่อนข้างแปลกใหม่นะครับสำหรับงานวิจัยนะครับที่นำเสนอในวันนี้นะครับ เป็นการใช้ นะครับผงโปรตีนจิ้งหรีดมาทำเป็นขนมนะครับ ในที่นี้ผมเลือกทำเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ เพื่อทดแทนการใช้มันฝรั่งนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่าทาง FAO เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าอีก 10-20 ปีข้างหน้า นะครับ โลกเราจะขาดแหล่งโปรตีนนะครับ ทีนี้ นะครับ ก็เลย มีความคิดที่จะใช้โปรตีนจากแหล่งอื่นมาทดแทนโปรตีนเนื้อสัตว์ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งจิ้งหรีดเป็นหนึ่งใน 3นะครับของแมลงที่ทางสหภาพยุโรปหรือ EU ตอบรับแล้วว่ายอมรับว่ามันเป็นอาหาร โปรตีนชนิดใหม่นะครับในอนาคตได้นะครับ ผมก็เลยนำมาเป็น งานวิจัยนะครับ เพื่อผลิตออกมานะครับ จำหน่ายนะครับ ร่วมกับบริษัทเอกชนนะครับ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการ ทดลองตลาดนะครับ สำหรับจุดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเฟรนช์ฟรายจากแป้ง ผงโปรตีนจิ้งหรีดนะครับ อันแรกเลยก็คือ จิ้งหรีดเนี่ยนะครับให้โปรตีนสูงกว่า เนื้อสัตว์ชนิดอื่นนะครับ ซึ่งใน100 กรัมเนี่ย มีถึงประมาณ 60 ถึง 70 กรัมนะครับ หรือประมาณ 70% นะครับ ซึ่งมากกว่าเนื้อวัวหมูนะครับ แล้วก็ในการเพาะเลี้ยง จิ้งหรีดเนี่ยมีการปลดปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณที่ค่อนข้างต่ำ นะครับ กว่าฟาร์มเนื้อชนิดอื่นนะครับ แล้วก็มีการใช้อาหารนะครับ ใช้น้ำในปริมาณที่น้อยนะครับ จึงเป็น สิ่งที่เราให้ความสำคัญกับมันนะครับ เป็นตัวที่น่าสนใจที่จะมาทดแทนโปรตีนในอนาคตนะครับ และที่สำคัญก็คือการเอามาทำเป็นเฟรนช์ฟรายเพราะว่า ตลาดค่อนข้างกว้างนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้งานวิจัยที่ทำมาจากแป้งผงโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยมันมีหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกัน แต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับสำหรับผมเลือกทำเป็นเฟรนช์ฟรายเพราะว่ามันเป็นกลุ่มใหญ่ที่มีลูกค้าหรือผู้บริโภคเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่นะครับ ทั่วโลกบริโภคเฟรนช์ฟรายเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ว่าทั่วโลกก็ มีความเห็นตรงกันนะว่ามันคืออาหารขยะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ผมเลยเสริม ใช้โปรตีนของจิ้งหรีดนะครับผงโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยไปเสริมทดแทน มันฝรั่งนะครับ เพื่อให้มีปริมาณโปรตีนที่มันสูงขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะไม่เรียกว่าเป็นอาหารขยะแล้วเฟรนช์ฟรายต่อไปนี้นะครับ สิ่งที่ตามมาคือนอกจากนี้ ผงโปรตีนจิ้งหรีดก็จะมีแร่ธาตุอื่นๆ อย่างเช่นแคลเซียมนะครับ ซึ่งจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยเราพบในตัวอย่างของงานวิจัยเราเนี่ยเราพบแคลเซียมอยู่ประมาณ 11% ในขณะที่เฟรนช์ฟรายทั่วไปเนี่ยไม่พบนะครับ มีไขมันที่ต่ำลงกว่าเฟรนช์ฟรายทั่วไปนะครับ นี่คือจุดเด่นคร่าวๆของงานวิจัยชิ้นนี้ครับ ครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็จะผลิตมาเพื่อเป็น snack หรืออาหารว่างทั่วไปนะครับ จากกลุ่มทุกกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่นะครับ ผู้สูงวัยซึ่งสามารถจะบริโภคได้ ซึ่งปกติแล้ว อาหารที่ทำจากแป้งโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ย จะเฉพาะกลุ่มอย่างเช่น ถ้าเป็นโปรตีนล้วนๆโปรตีนบาร์ก็จะเหมาะสำหรับนักเพาะกาย ซึ่งมันค่อนข้างแคบนะครับ อันนี้ถ้าเราทำเป็นเฟรนช์ฟรายซึ่งทุกคนนิยมบริโภคนะครับ เราก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่กว้างขึ้นนะครับผม ครับสำหรับงานวิจัยในเรื่องของเฟรนช์ฟรายจาก ผงโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยก็จะเหมาะกับกลุ่มธุรกิจประเภทอาหารที่มันเป็นอาหารว่าง snack ขนมขบเคี้ยวนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการวางจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ เพราะว่าสามารถจะหยิบฉวยได้ง่ายนะครับ เป็นอาหารที่รับประทานได้ทั่วไปง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากนะครับ ก็สามารถเข้าถึงได้ทุกชนชั้นนะครับ เข้าถึงได้ทุกกลุ่มง่ายขึ้นนะครับผม สำหรับงานวิจัยชิ้นนี้ก็ได้รางวัลนะครับ มา2รางวัลด้วยกัน รางวัลแรกเป็นรางวัลระดับดีมากนะครับ ประเภท ในการประกวดงานวิจัยนะครับ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเมื่อกลางปี 66 นะครับ ส่วนอีกรางวัลหนึ่งนะครับ เป็นรางวัลจาก เวทีเจนีวานะครับ สิ่งประดิษฐ์ของเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งได้เหรียญเงินมานะครับ ก็ตอนเราไปประกวดนี้เป็นที่ ตื่นเต้นนะครับเป็นที่ยอมรับเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติมากนะครับ มีคนแวะเวียนเข้ามาชิมเยอะนะครับมันแสดงให้เห็นว่าอนาคตเรานะครับถ้า ผลิตออกมาจำหน่ายได้เนี่ยตลาดต่างประเทศเนี่ยสามารถจะส่งออกได้สบายๆนะครับเพราะว่าทุกคนยอมรับเริ่มยอมรับแล้วว่าแมลงเนี่ยมันสามารถจะทานได้แล้วทุกคนก็ไม่ได้แอนตี้มัน